เกิดถูกจับกุมขึ้นมา รู้ไหมครับว่าเรามีสิทธิอะไรบ้าง เรื่องนี้สำคัญนะ มาดูกันทีละข้อเลย พอเจอสถานการณ์แบบนี้เข้าไป อาจจะกังวลกันใช่ไหมครับ งั้นการรู้ขั้นตอนที่ถูกต้องนี่แหละสำคัญที่สุดเลย ช่วงแรกสุดหลังถูกจับเนี่ยสองสิทธิด้านการสื่อสารนี่แหละครับ คือเกราะป้องกันด่านแรกเลย เรามีสิทธิ์บอกญาติหรือคนที่ไว้ใจได้ทันทีเลยนะ ว่าถูกจับแล้ว แล้วก็อยู่ที่ไหน แล้วถ้าเราโทรเองไม่ได้ล่ะ ไม่เป็นไรครับ เจ้าหน้าที่นี่แหละต้องโทรให้เรา นอกจากญาติแล้วอีกสิทธิที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการได้พบและคุยกับทนายเป็นการส่วนตัวครับ โอเค พอผ่านช่วงแรกไปแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสอบปากคำซึ่งตรงนี้ก็มีสิทธิ์คุ้มครองเราอยู่ครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเข้าไปคนเดียวนะครับ สามารถให้ทนายหรือคนที่ไว้ใจอยู่ด้วยได้เลย แต่ต้องจำข้อนี้ให้ดีเลยนะ เพราะทุกคำพูดของเราเนี่ยอาจถูกใช้เป็นหลักฐานได้ ด้วยเหตุนี้นี่เอง สิทธิที่จะไม่ให้การ หรือที่เราเรียกว่า สิทธิที่จะนิ่งเงียบถึงได้สำคัญมาก แล้วก็ไม่ต้องกลัวการข่มขู่ หลอกลวง หรือบังคับนะครับ เพราะกฎหมายคุ้มครองเรื่องนี้อยู่ พอเข้ามาสู่ช่วงถูกควบคุมตัวแล้ว ก็ยังมีสิทธิ์อื่น ๆ ที่ดูแลเราอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งข้อหา การรักษาพยาบาล การให้ญาติเข้าเยี่ยม หรือการขอประกันตัว คำถามคือ แล้วใครล่ะที่ต้องบอกสิทธิ์ทั้งหมดนี้กับเรา ก็เจ้าหน้าที่ที่จับกุมนั่นแหละครับ นี่คือหน้าที่โดยตรงของเขาเลย และไม่ใช่ว่าจะแจ้งเมื่อไหร่ก็ได้นะ ต้องแจ้งตั้งแต่แรกสุดที่คุมตัวเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าสิทธิพวกนี้กลับถูกละเลยล่ะ จะทำยังไงได้บ้าง มี 2 ขั้นตอนง่ายๆครับ อย่างแรกคือรีบปรึกษาทนาย แล้วก็ยื่นเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นทางการเลย เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วการรู้สิทธิ์ของเรานี่แหละ คือเกราะปกป้องที่ดีที่สุดเลย